สวัสดีครับวันนี้พบกับ Nissan Big M นะฮะ Nissan Big M ลูกค้านำรถเข้ามาเปลี่ยนยางหูโช้คนะฮะลูกค้านำรถมาเปลี่ยนยางหูโช้คเปลี่ยนคู่เดียวนะครับเปลี่ยนคู่เดียว ทั้งหมดเนี่ยมันมีสี่คู่นะครับแต่ลูกค้าเปลี่ยนคู่เดียวเพราะว่าคู่ตัวอื่นๆเนี่ยเขาเปลี่ยนไปหมดแล้วเหลือแต่ตัวเดียวที่เขายังไม่ได้เปลี่ยนเพราะอะไรมันหมดอ่าวันนี้ก็เลยมาใส่ ไอ้ยางตัวนี้นะยางเดิมมันไม่มีแล้วนะครับอ่าใช้ใช้งานจนแบบว่า จนไม่เหลืออะไรแล้วอ่าหายแวบไปกับตาเลยนะครับ ตอนนี้เหลือแต่เหล็กสีเหล็กนะสีกันไปสีกันมาจนจะทำให้หัวน็อตขาดอยู่แล้วนะครับ ใช้บล็อกเบอร์สิบเจ็ดขันออก น็อตมันไม่แน่นเท่าไหร่นะแต่สำหรับตัวนี้ หลังจากที่เอาน็อตออกก็ให้เอาแหวนออกด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ดึงโช้คออกมา เนี่ยดึงออกมาไว้ข้างๆ เอายางหูโช้คตัวใหม่ใส่เข้าไปนะฮะใส่เข้าไป เอาจระบีทา ลูบๆนิดหน่อยด้วยนะครับไม่ต้องทาเยอะเกินนะเอาลูบๆนิดหน่อยเพื่อให้มันเข้าลื่นๆนะ ทั้งสองตัวเลยใส่ทั้งสองตัวเลยนะครับจระบีผมทาบางๆ เดี๋ยวทาเสร็จนะก็เอาโช้คเข้าไปปั๊บใส่เข้าไปข้างหนึ่งก่อนนะครับ ตัวที่สองค่อยใส่ตามเข้าไปทีหลัง นะฮะตัวที่สองก็ใส่ตามเข้าไป หลังจากนั้นตามด้วยแหวนนะฮะ แหวนมีอยู่หนึ่งตัว ใส่แหวนเสร็จ ก็ให้ใส่น็อตเบอร์สิบเจ็ดกลับเข้าไปอ่า ทั้งสี่ตัวเนี่ย <coughs> เอ้ยทั้งสี่คู่เนี่ยก็ให้ใส่เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับใส่เหมือนกันเลยทำเหมือนกันนะทั้งสี่ตัว เวลารถท่านมีขี่ไปแล้วมันมีเสียงดังแก๊แก๊อย่าลืมมาเช็คตัวนี้ด้วยนะครับอย่าลืมมาเช็คตัวนี้ด้วย อ่าถ้าหาก ไม่เช็คหรือไม่เปลี่ยนมีแต่ขี่อย่างเดียวเนี่ย อาจทำให้หัวน็อตยึดหูโช้คขาดได้นะครับ ตัวไม่กี่บาทนะฮะตัวไม่กี่บาท อ่ะอัดให้แน่นเลยนะฮะ ปืดปืดเอาพอตึงๆพอนะไม่ต้องแน่นแบบหูหลับตับไหมนะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการ ใส่ลูกยางโช้คนะเป็น Nissan Big M นะ Nissan Big M ลูกค้านำรถเข้ามาใช้บริการ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาใช้บริการ